ครับสวัสดีด้วยนะครับ เพื่อนๆ FIFA Mobile ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะฮะ ก่อนจะมาชมคลิปก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ Sky9TV นะครับ มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะมา พูดถึง Skill Move และปุ่มกดใน มือถือและก็ PC นะครับผม Skill Move คืออะไรนะฮะ Skill Move นะครับ ต้องรอให้ เลเวลผู้จัดการทีมขึ้นมาน่าจะประมาณเลเวล 7 หรือ 6 เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ 7 หรือ 6 เนี่ยนะครับ มันถึงจะปลดล็อก Skill Move นั่นเองนะครับ Skill Move นะฮะให้เราเข้าไปดูที่My Team ของเราครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Skill Move นะฮะ Skill Move ที่มัน มีดาวนะฮะ สังเกตนะฮะ จะมี 1 ดาวนะครับ 4 ดาว 2 ดาว พวกนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีฟรีให้เราอยู่ 4 อันนะครับผม มีฟรี 4 อันนะครับ ดูนะฮะ มีฟรี 4 อันนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ Skill Move อื่นๆนะครับ เราก็ต้องกดตรงที่ Change เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปซื้อเอานะครับ skill ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องไปซื้อเอานะครับ ใน store นะฮะ ต้องไปซื้อเอานะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่านักเตะคนไหนใช้ skill อะไรได้บ้างนะฮะ หนึ่งเลยนะครับ เราดูที่นักเตะของเราก่อนก็ได้นะครับ อย่างคนนี้นะฮะ detail นะครับ เราจะสังเกตว่า skill move เขา4ดาวนะครับ ตรงนี้นะฮะ skill move 4ดาวนะครับ เขาก็จะใช้ skill move 4ดาว 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาวได้นะฮะ แต่สำหรับใครที่มี skill move ต่ำๆนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ 2 ดาวครับ ก็จะไม่สามารถใช้ skill move 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เรามาดูโดยภาพรวมก็ได้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ กดที่ Change นะครับผม มาดูที่ skill move ตัวที่ 1 ครับ มันก็จะบอกเราเลยว่านักเตะในทีมเราที่เป็นสีสว่างๆเนี่ยฮะสามารถใช้งาน skill move 1 ดาวนี้ได้นะครับ ต่อมา 2 ดาวครับ มันก็จะโชว์ให้เห็นเลยครับว่าใครที่สามารถใช้ skill move นี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ2 ดาวนะครับ 4 ดาวนะครับ ก็ใช้ได้เพียง 4 ตัวเท่านั้นนะครับ 4 ดาวนะ คือ skill อะไรเรากด play ดูครับ ก็คือ skill ยกเนี่ยฮะ ยก ข้ามหัวนั่นเองนะครับ ใช้ได้แค่4คนนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องปุ่มกดครับ ปุ่มกดทำยังไงนะฮะสำหรับ สำหรับอะไรนะ มือถือนะครับ มือถือก็ไม่ยากครับ กดลงไปที่ปุ่มสีเขียว speed นะฮะ ลากขึ้นนะฮะ ถ้าลากซ้ายก็จะเป็น skill ที่1นะครับเนี่ยนะครับ มันจะบอกเราตรงนี้ลากซ้ายเป็น skill ที่1ขึ้นบนเป็น skill ที่2นะครับ ลงล่างนะครับ เอ้ย ไปขวาเป็น skill ที่3ลงล่างเป็น skill ที่4พวกนี้นะฮะ เราสามารถสลับได้นะครับ โดยการกดปุ่ม change นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ PC ทำยังไงนะฮะ มาดูกันเลยครับ กดที่ try ครับ มันก็จะเข้าสู่โหมดฝึกซ้อม skill นั่นเองครับ คลิปก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ แนะนำการตั้งค่าปุ่มกดการใช้ skill move นะครับ เรามาดูว่าเราตั้งยังไงครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม กด kick off ไปก่อนครับ นี่นะฮะ สังเกตนะฮะ นักเตะที่สามารถใช้ skill move ได้4อย่างเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีปุ่มให้เลื่อนไปทั้ง 4 ทิศทางนะครับ แต่นักเตะคนไหนนะครับที่มันขึ้นไม่หมดนะครับ ขึ้น 3 ทาง 2 ทางก็แสดงว่านักเตะคนนั้นใช้ skill move นั้นไม่ได้นะครับ ส่วน skill move บางอย่างนะครับ ที่มันทับกับ skill move ที่ติดตัวนักเตะมาครับ คือการ double click แตะ 2 ครั้งที่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น skill move ที่ติดตัวมานะครับ อาจจะทับกันนะฮะ มันอาจจะไม่โชว์ตรงนี้ให้เรานะครับผม เราจะทำปุ่มกดยังไงนะครับ ให้คลิกที่เดิมครับ ที่รูปจอยนะฮะ แล้วก็ กดคลิกที่ตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆกันนะฮะ เอ้ยเอาใหม่ครับ เนี่ยครับ กดสร้างปุ่มใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ อนาล็อกขวาครับ ดันไปทิศทางไหนก็ได้ครับ ให้มันขึ้น R at นะครับผม R at นะครับ มันก็จะสามารถ ใช้ skill move ผ่าน Joy Controller ได้นั่นเองนะครับ กดบันทึกครับ เอาละฮะ จะทดสอบให้ดูนะครับผม เนี่ยฮะ กดทางซ้ายนะครับ ก็จะยกแบบนี้ครับ ไม่ว่านักเตะจะหันหน้าไปทางไหนนะครับ ให้กดซ้ายหมดเลยนะครับ มันก็จะใช้ skill move เดียวกันครับ กดขึ้นบน มันก็จะยกครับ ไม่ว่านักเตะจะหันหน้าไปทางไหนครับ กดขึ้นบนนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ มันก็ใช้ skill move นะครับ กดมาทางขวาครับ หมุนครับ ทางขวาหมุนครับ double click 2ครั้งคือ skill ที่มันติดตัวมานะครับ เนี่ยนะฮะ double click 2ครั้งคือ skill ที่ติดตัวนักเตะมานะครับ มันจะซ้ำกันได้นะครับ กดทางขวาหมุนครับ เนี่ยนะฮะ สำหรับนักเตะคนไหนนะครับ เช่นมีดาวน้อยๆนะฮะ สังเกตว่าไอ้ปุ่มตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะบาง skill เท่านั้นนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะ skill ที่ติดตัวมานะครับ double click นะครับ มันก็จะซ้ำกับปุ่มขวานั่นเองครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นข้อมูลที่ เอาไว้ประดับความรู้นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม